อาการโควิด -19 ในเคสที่เบาๆ อาจไม่แสดงอาการเลย หรือแค่มีอาการคล้ายไข้หวัดทั่วไป แต่ในกรณีที่เป็นหนักอาการผู้ป่วยจะค่อนข้างรุนแรง ซึ่งมักจะมีอาการหายใจหอบเหนื่อย และมีภาวะปอดอักเสบ เนื่องจากเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายปอด ส่งผลให้ระบบหายใจล้มเหลว ยิ่งเมื่อมีเคสที่คนอายุน้อย ร่างกายยังดูแข็งแรง แต่พอติดโควิด -19 ก็เสียชีวิตได้ภายในไม่กี่วัน ตอนนี้เรามาดูกันว่าใครบ้างคือกลุ่มเสี่ยงอาการหนักเมื่อติดโควิด -19 ที่ต้องป้องกันและดูแลตัวเองให้ดีๆ 1. คนอ้วน งานวิจัยขององค์การอนามัยโลก พบว่าคนที่มีภาวะอ้วนลงพุง คือมีดัชนีมวลกายเกินมาตรฐานจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ง่าย และผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงและเสียชีวิต ส่วนใหญ่ก็คือคนที่อ้วนลงพุงด้วย และยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าน้ำหนักตัวทุกกิโลที่เพิ่มขึ้น เป็นความเสี่ยงของการเกิดโควิดที่รุนแรง เนื่องจากถ้าอ้วนมีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า 35 การทำงานของปอดอาจจะลดลง ภูมิคุ้มกันที่เซลล์จะทำงานน้อยกว่าปกติ เสี่ยงเกิดลิ่มเลือดในปอดได้ง่ายขึ้น หรือในคนอ้วนบางคนที่เป็นโรคเบาหวาน กลุ่มนี้ก็จะเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีก นอกจากนี้การที่มีไขมันสะสมบริเวณใต้คางใบหน้า และลำคอยังส่งผลให้ใส่ท่อช่วยหายใจยากขึ้นเมื่อเทียบกับคนปกติ 2. ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานที่ติดโควิด -19 การรักษาจะค่อนข้างซับซ้อน และแพทย์ต้องระมัดระวังมากกว่าคนปกติ เพราะคนเป็นเบาหวานจะมีปัญหาเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดที่ค่อนข้างผันผวนสูง ทำให้ควบคุมการติดเชื้อได้ยากอีกทั้งภาวะแทรกซ้อนต่างๆของโรคเบาหวาน ก็อาจเป็นปัจจัยเสริมให้โรคยิ่งทวีความรุนแรงได้ง่าย นอกจากนี้เบาหวานยังเป็นโรคเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคนี้จะมีระบบภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำ ต่อสู้กับไวรัสได้ยากกว่าคนปกติ อีกทั้งภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ยังอาจทำให้ไวรัสเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วย 3. ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง เมื่อผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ติดโควิด -19 อาจมีอาการรุนแรงมากกว่าคนปกติ เนื่องจากเชื้อไวรัสส่งผลต่อการทำงานของหัวใจ ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ 17% กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ 7% และส่งผลให้เกิดระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว 9% 4. ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาช้า ระยะหลังพบว่าผู้ป่วยโควิด -19 อายุไม่มาก ติดเชื้อและรักษาตัวไม่กี่วันก็เสียชีวิต ซึ่งประเด็นนี้อาจจะมีสาเหตุมาจากคนหนุ่มสาวมักชะล่าใจคิดว่าไม่เป็นไร จึงเข้ารับการรักษาช้า ซึ่งจริงๆแล้วอาจมีอาการปอดอักเสบอยู่แล้ว แต่ไม่แสดงอาการมาก จนไวรัสทำลายปอดไปเยอะแล้ว ถ้าไม่รีบรักษาก็อาจเสี่ยงเสียชีวิตได้ ข้อ 5 คือผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้น ภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ลดลง เพราะสภาพร่างกายไม่เอื้อต่อการออกกำลังกาย รับประทานอาหารก็ได้น้อยกว่าที่เคยอีกทั้งภาวะโรคเรื้อรังต่างๆตามวัย ปัจจัยเหล่านี้ที่ทำให้ผู้สูงอายุเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสได้ง่าย และถ้าติดแล้วก็เสี่ยงมีอาการรุนแรงกว่าคนปกติ 6. ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง โรคไตเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องระวัง โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคไตระยะที่ 3-5 ผู้ป่วยที่รักษาด้วยการเปลี่ยนถ่ายเลือดหรือเปลี่ยนถ่ายไต ซึ่งจะมีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนทั่วไป ยิ่งกับผู้ป่วยโรคไตที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน หากติดเชื้อไวรัส ก็จะมีอาการรุนแรงได้มาก และเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนอื่นๆง่ายกว่าปกติ 7. ผู้ป่วยโรคปอดและทางเดินหายใจ เช่นผู้ป่วยโรคปอดอักเสบเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคหอบหืดวัณโรค โรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง โรคซิสติกไฟโบซิส หากติดโควิด -19 ซึ่งเป็นโรคที่มีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ จะยิ่งซ้ำเติมอาการที่เป็นอยู่ให้รุนแรงขึ้นได้ 8. คนที่สูบบุหรี่จัดๆบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า มีพิษทำลายปอด และระบบทางเดินหายใจของเราอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่สูบบุหรี่จัดๆภูมิต้านทานของปอดก็จะลดลง เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อทางเดินหายใจได้หลายโรค ยิ่งถ้ามีภาวะถุงลมโป่งพอง หรือเป็นโรคปอดอักเสบ มะเร็งปอดรวมไปถึงโรคเรื้อรังอื่นๆ ก็อาจมีอาการหนักเมื่อติดโควิด 9. ผู้ป่วยโรคหัวใจ ไวรัสก่อโรคโควิด -19 มีผลต่อการทำงานของหัวใจ และการติดเชื้อไวรัสก็อาจทำให้มีออกซิเจนในเลือดต่ำ มีโอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตันสูงขึ้น ทำให้ผู้ป่วยโรคหัวใจเสี่ยงหัวใจวาย หรือเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวง่ายขึ้น ดังนั้น ผู้ป่วยโรคหัวใจก็จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ติดโควิดแล้วอาการอาจหนักถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย 10. ผู้ป่วยโรคตับ ไม่ว่าจะเป็นโรคตับแข็ง ตับอักเสบ มะเร็งตับ หรือผู้ที่เปลี่ยนถ่ายตับ และต้องกินยากดภูมิคุ้มกัน หากติดโควิด -19 อาการอาจหนักได้ และยาที่ใช้รักษาโรค ก็อาจมีผลกระทบต่อการทำงานของตับ ดังนั้น จึงควรดูแลตัวเองให้ดี 11. ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่นผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยโรคเอดส์ ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอยู่แล้ว เมื่อติดโควิด -19 แล้ว ก็อาจต่อสู้กับโควิด -19 ไม่ไหว เสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรง มีภาวะแทรกซ้อนจนเสียชีวิตได้ 12. ผู้ป่วยที่ใช้ยากดภูมิคุ้มกัน ผู้ป่วยหลายโรคจำเป็นต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกัน เช่นผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยที่ใช้ยาสเตียรอยด์รักษาเป็นเวลานาน ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆได้ง่าย และถ้าติดโควิด -19 ก็มักจะมีอาการรุนแรงกว่าคนทั่วไป 13 บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานประจำ ต้องยอมรับว่าบุคลากรทางการแพทย์ปฏิบัติงานในช่วงโควิดอย่างหนักและเหนื่อยมาก บางคนแทบไม่ได้พัก ซึ่งอาจทำให้ร่างกายตกอยู่ในภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมบูรณ์ ประกอบกับอยู่ด่านหน้าเผชิญเชื้อไวรัสอย่างใกล้ชิด โอกาสติดโควิดแล้วมีอาการรุนแรงก็จะสูงไปด้วย นอกจากคนที่มีภาวะและโรคประจำตัวข้างต้นแล้ว ไม่ว่าใครก็ไม่ควรติดโควิด -19 เลยจริงๆ ดังนั้นอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง กินร้อน ช้อนใครช้อนมัน หรือถ้าเป็นไปได้ ก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เพื่อสุขภาพของตัวเองกันดีกว่า